สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมโอ้โห
โอเคครับไป โหภารกิจด่วนแล้ว
ภารกิจด่วนอีกแล้ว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 ไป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 
ภารกิจด่วนจากป้าแตนอีกแล้ว
โอ้จากป้านะครับวันนี้ปกติจะจากลุงนะ
ใช่ จากลุงเขาจะไปจากป้าดิโอ้โหงานเราไม่จบปะเนี่ย
โอ้โหตีโค้ง
ไม้พายเพิ่น
อ๋อใช่ครับ
ไปพี่ครับโอ้โหภารกิจด่วนต้องเอารถบานุไปวันนี้สิ โอ้โห ไม่ได้นะสิครับนะต้องทำภารกิจเสร็จ
ไม่ไปไม่ได้ไม่ไปไม่ได้
ใช่เอ้าเอ้า จ้า
stop stop ก่อน
ลองแล้วซีครับไปภารกิจด่วนนะครับ เอฟ ซี ครับไปซื้ออะไรไม่รู้นะครับไปดูกันนะครับ เอฟ ซี ครับนี่โอ้โห
โอ้โหดึกขนาดนี้ยังต้องตามหา
ตามหาได้สิครับนะ
ต้องตามหา อืม
ป้าสั่งด่วนเลยสิไม่มาไม่ได้ด้วยนะครับ นะไปดูว่าเราจะไปทำอะไรกันนะพี่ครับวันนี้นะครับก็เราก็เตรียมงานนะครับเตรียมงานเตรียมอะไรกันก็ ค่อนข้างที่จะมืดยังไม่เสร็จเลยครับต้องแฝนตุงให้พี่ครับนะเอาให้มันเสร็จตุงให้เสร็จ
ครับผม
เพราะว่าป้าเป็นคนใจร้อนทำอะไรอยากให้เสร็จเลยนะครับนะ
ครับผม
ก็ต้องนานก็ไม่ยอมสั่งงานแล้วสิครับนะ ไม่ยอมสั่งงานไปสั่งงานช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ใครก็จะไปทำทันนะสิ
ไม่ร้อนไม่ ไม่ร้อนไม่ร้อน
ใช่ เราก็เลยต้องทำกันมืดๆนะสิครับอากาศมันเย็นด้วย
ครับผม
นะซีก็เดี๋ยวเราเดินทางกันไปทำภารกิจด่วนนะครับให้กับทีม ทีมงานเราทุกคน นะครับได้อิ่มหนำสำราญกันนั่นนี่เผยแล้วเผยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเผยเริ่มเผย
เผย เริ่มเผยเริ่มเผย นะซีครับเดี๋ยวเราซิ่งไปดูกันที่ว่าผมจะไปทำอะไรกับจ่าเอ็ม นะครับ ยูนายนะครับในยามค่ำคืนนี้นะครับก็นะครับตอนนี้ก็นะครับสถานการณ์นะครับโอ้โหทาง บ้านสี่กอครับโอ้โหครับน้าตายออกมาแชร์เละเทะ
เดือดเดือด
เดือดนะครับพี่ครับโอ้โหนะบอกแล้วครับว่าอย่าให้น้าตายขึ้นผมบอกแล้วไง น้าตายขึ้นในบันเทิงแล้วมึงตัวใครตัวมันได้จ้า
บันเทิงบันเทิงเลย
เออโธ่ อีปูอีปูอีปอบโดนหมดสำลงสำลีโดนหมดงานนี้
ลุกเป็นไฟ
ลุกเป็นไฟก็กอกนะครับผมบอกเลยว่าตัวใครตัวมันนะครับ ยิ่งใกล้วันที่ยี่สิบความจริงมันยิ่งเปิดออกมาให้เราเห็นทีละนิดทีละนิดทีละนิด นะทีท่าน ก็ มันใกล้วันที่ยี่สิบเข้ามาแล้วนะครับนะมันก็ธรรมดาแหละครับสิ ความจริงมันก็เริ่มเปิดเผยออกมาให้เราเห็นนะครับแต่อย่างแต่อย่าง ไปสิครับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันดีกว่าส่วนกกอกเขาจะละอุกันปล่อยเขาไปแต่ทางนี้เรามีความมีความสุขก็พอ
ครับผม
นะทางนี้มีความสุขเราเตรียมงานให้คุณปู่ นะครับแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมงานอีกทั้งวันนี่สิครับนะก็ยังดีนะได้ทีมกกอกมาช่วย
อืมเสริมทัพ
โอ้ถ้าไม่งั้นไม่งั้นแย่เลย
เสริมทัพเยอะได้เยอะเลยนะ
ใช่ครับไม่ได้ทีม
ทุนแรงได้เยอะเลย
โอ้ไม่ได้ทีมกกอกมานี่นะพ่อแทนนะครับ แล้วก็โชคแล้วก็ใครกัน โอ้งั้นแย่นะ สิครับโอ้โห ใจเย็นลูกใจเย็นลูกโอ้โหทิ้งกันดูเลย อ่ะไปเราก็ไป
ไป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 
นะ
ลุ้นกันครับ เอฟ ซี ว่าจะไปไหนนะครับผม
เออ
สามนาทีละ
ไปเดี๋ยวไปเจอ บรรยากาศกันที่ร้านทีครับเราภารกิจด่วนก็ถึงแล้วถึงสาม
อืม
นี่สิครับโอ้โหภารกิจด่วนเรานะครับ
นี่แล้ว ทางนี้คุ้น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 
คุณไหม คุณไหมจ้า
คุ้น จำปาดงนี่เองโอ้โห
ฮะ เราไปสิครับไปทำภารกิจด่วนกันนะครับในยามค่ำคืน นะครับ ไป go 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 นะครับสิครับ
โอ้โหจวนมากรถเบานุ
รถบานุโอไม ช่วงนี้มันสองพันห้า
โอ้โห หลบมา
ตัวมามาหาเราบันเทิงกันนะ
<laughs>
สิครับเรากำลังเดินทางกันนะสิครับนะภารกิจของเราในค่ำคืนนี้นะครับ ก็รอดูครับว่า เรานะครับจะ ทำภารกิจสำเร็จไหม
ครับผม
เช่นกัน
ลุ้นกันลุ้นกัน เอฟ ซี ห้ามกระพริบตานะบอกแล้วห้ามกระพริบตามีทีเด็ดแน่นอน
ใช่
ทุกคนคาดไม่ถึงนะครับ
นี่
คลิปนี้ทุกคนคาดไม่ถึง
นี่
<laughs> แก้ว
มาฐาน อีหลี
คือเก่าเสีย
คือเก่าคือเก่าพี่น้องคือเก่า
นี่คือเก่า
คือเก่าพี่ครับนะ งานเรายังไม่จบพี่โอ้ พรุ่งนี้จ่าอายก็อยู่อีกครึ่งวันก็ไปแล้วตายแล้วโอ้ไม่มีเพื่อนบิวแล้วสิครับนะ โอ้
ไอ้สามไอ้สาม
เออเออกลับกลับเย็นๆหน่อยก็ได้
ไอ้สามไอ้สาม
นี่กลับไปไหน แล้วจะ
เตรียมงานเตรียมงาน
นี่สิครับเราก็ ไปครับ เอฟ ซี ครับ ไปทำภารกิจให้สำเร็จนะครับถ้าไม่สำเร็จนี่ไม่ได้ เอฟ ซี มันสำเร็จนี่ไม่ได้นะครับป้าไม่ยอมนะ เอฟ ซี ครับ ต้องทำให้สำเร็จนะครับ เฮ้ยรถอะไรจอดข้างทางอ่ะ นี่สิครับไป เราไป ร้านนู้นกันไหม
นั่นนะ
สั่งก่อนไหม
คุณเรือคำครับถึงแยกคุณเรือคำแล้ว
เออนี่บ้านเสียบอยไหมเนี่ย
หืม
บ้านเสียบอยป่ะ หืมใช่ป่ะ บ้านเสียบอยป่ะเฮ้ยไปมา ไป มา
เอาเสียบอยปิดบ้าน
เสียบอยมีบ้านไหนสิครับ
โอ
โอ้เราถึงแล้วครับสิครับโอ้โหเมื่อกี้เรา
้
ยังมีอยู่โอ้โห
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเหลือหรือเปล่าโอ้โหทำไมเหลือแต่ขาอย่างนั้น
เออ มีมี
เอาลงไปดูลงไปดู
ไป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 
ถึงแล้วนะครับล่าสุดโอ้โห ยังไงพี่
ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็กำลังเพิ่งลงเอง
เหรอโอเคโอเครอได้
เราได้นะ
โอเค
อันนี้เอาไหมใส่ถุงอันนี้
อันนี้ถุงถุงอะไร
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ สองร้อยอ่ะตังเลย หก
พอดีวันนี้เนื้อหมดเร็วก็เลยทำใหม่
เอานี่ด้วยครับเอาไปด้วยเลยเอาไปด้วยเลยเดี๋ยวจะได้
เอาอะไรมั่ง
อันนี้นะครับนี่
อันนี้สองร้อย
สองร้อยแล้วก็ อันนี้สองถุงพริกสองถุง นู้นสองมัด
เรามาซื้อเนื้อนะครับผมแต่ว่า
หมด
รอรอคิวไปรอคิว
เหลือแต่ กระดูกครับ เดี๋ยวรอสั่งไว้เนาะสั่งไว้แล้วนะครับสั่งไว้แล้ว
ค่ะเดี๋ยวไปส่งให้ค่ะ
เดี๋ยวไปส่งที่ทุ่งนานะครับ
หกร้อย
ไปส่งที่นาถึงนาแน่นอน
ร้อยแปดร้อยแปดร้อย
อีก จับเวลาเลยนะครับ ถ้าแม่ค้าไปเลทนะครับผม จับเวลาเลย
จะไปร้านนะครับจะไปร้านนะ
อ๋อ เพิ่งล้มเมื่อกี้นี่แม่เพิ่งไปล้มเนื้อ
<laughs>
เอาตับไว้นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวใส่ทุกอย่างเลย
บอกแฟนว่าแฟนด้วนเลย
หิวแล้ว
โอ้ยพี่ครับ
เร่งเร่งไม่ได้ชำแหละตัวอยู่เดี๋ยวเครื่อง
ภารกิจเราไม่สำภารกิจเรา
สำเร็จสำเร็จแต่ว่าล่าช้า
สำเร็จแต่ว่า ล้าช้าไป อีกชั่วโมงหนึ่ง
ครับผม
น่าจะได้อยู่นะ
ได้ได้ได้เขา
พอดีพอดีพอดีเสร็จเสร็จพอดี
confirm แล้ว
จ่ายตังค์เขาไว้เลยเดี๋ยวเราค่อยให้เขาไปส่ง
ตังทอนค่ะเดี๋ยวให้แฟนไปส่ง
ครับผม
ได้ครับให้
อ๋อเคลียร์
เร่ง
เขาไปส่ง
เรียบร้อย
ไม่ได้เดี๋ยวคนทำหงุดหงิด
เคลียร์เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับพี่เดี๋ยวเรานี้เราเรากินเนื้อแต่เดียวไปก่อน <laughs> โอเคครับขอบคุณมากพี่เดี๋ยวไปเจอที่ทุ่งนาพอดีสั่งเจ๊ก่อนแล้วร้านนี้ซื้อประจำ
ค่ะ
แยกกุดนะครับร้านประจำร้านนี้นะครับมากินประจำ
ร้านประจำร้านประจำ แม่ติ๋มแม่ติ๋ม
ได้เดี๋ยวไปส่งค่ะเดี๋ยวแถมบีไปด้วย
ร้านแม่ติมแล้ว นะแจ๋วแจ๋วโอเคไปจ้า
ขอบคุณค่ะค่ะ
นี่ครับกินแห้งๆไปก่อนนะครับ
นี่นะครับก็สั่งไว้นะครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเขาไปส่งที่ทุ่งนานะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมง โอ้ เอฟ ซี สดๆเลยอ่ะโอ้
ใช่
เจ้าแรกเลยนะมั้งนี่มาจองไว้นะ คิวแรกนะครับ
เจ้าแรกเลยนะประเดิมนะสดๆเลย
ประเดิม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 
ดึบดึบดึบเลยจ้า
กินซ้ายบ้างครับ ประมาณนี้นะครับเราก็เป็นฝ่ายเสบียงนะครับเหมือนเดิมนะครับผม
คือเก่าครับ
คือเก่าคือเก่า
เอฟซีครับ เอาหลังแล้ว
อ๋อครบแล้วพี่ครบแล้วเดี๋ยวครบแล้วไม่ต้องเปิดแล้ว
ไปพี่ ภารกิจสำเร็จ
สำเร็จแล้วนะครับผม อ๋อเดี๋ยวไป ที่ทุ่งนาต่อนะครับ เดี๋ยวมีทีเด็ดอะไรอีกเยอะแยะนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราจะอยู่กันน่าจะค่ำอยู่วันนี้มืด
ครับครับครับ
เตรียมงานเนาะเตรียมงาน
พอดีแรงงานเราเสร็จพอดีแล้ว
ใช่ครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ